แต่ว่าเริ่มกันด้วยข่าวเมาส์กันก่อนเลยค่ะ เมื่อคืนค่ะ ผู้จัดเจษณัฐพงศ์นะคะ ก็นำทีม ปิดกล้องละครดราม่าเข้มข้นเรื่องสายธารหัวใจค่ะ ของค่ายเมเกอร์กรุ๊ปนะคะ มีอาจิมมายุรฉัตรมาด้วยค่ะ นักแสดงก็คือเจมส์มามิ้นท์ชาลิดาพลีมพลีมา อ้วนรังสิตคาริสาอเล็กเลนเดล แล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ บนเวทีเขาก็มีการเล่าความประทับใจหลังจากถ่ายทำละครกันมาถึง หนึ่ง ปี หนึ่ง เดือนนะคะ แต่ละคนก็พูดถึงความประทับใจกันไปค่ะ โดยเฉพาะคาริสานะคะ เรียกว่าคนนี้เล่าทางน้ำตาเลยค่ะ
แล้วก็อานาก็ดูหนูทุกวันเลยค่ะ อานาก็ดูหนูทุกวันเลยค่ะ แบบร้องไห้ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อครับ
หนูไม่เคยเจอหนูก็รู้สึกว่าแบบ เป็น memory of the year เป็น memory of the year ของหนูเลย
อ๋อเป็นความทรงจำแห่งปีนะครับผมเดี๋ยวแปลให้อีกทีหนึ่งครับครับผมโอเค
ใช่
ค่ะ เรียกว่าเป็นการเปิดความรู้สึกทางน้ำตาของคาริสานะคะ เพราะว่าโดนพุ่งกับชนะคราประยูน เรียกว่าให้ความรู้ในระหว่างการถ่ายทำแต่ร้องไห้ได้ไม่นานค่ะ
ค่ะ
พอเจอเพลงเท่านั้นค่ะ จากร้องไห้ก็กลายมาเป็นร้องเพลงนะคะ พร้อมกับโชว์ลีลาเด็ดๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่คาริสาคนเดียวนะคะ นักแสดงทุกคนค่ะ เรียกว่ามีความสุขเต้นกันกระจายค่ะ นี่นางเอกก็ไม่แพ้นะคะ
ค่ะ
ผู้จัดก้าวกับเขาด้วยค่ะ คือเพลงนี้ขึ้นมานี่ใครก็ต้องเต้นนะคะ
คือเต้นไม่เป็นก็เต้นเป็นเลย
<laughs> ค่ะ และใครที่คิดถึงคุณชายรณพีกับเพียงขวัญนะคะ งานนี้เขามีโชว์ร้องเพลงคู่ค่ะ เจมส์กับมินด้วย
แล้วก็ซับซ้อนมีเรื่อง มีอะไรที่มันไกลตัวเยอะเหมือนกันครับ ซึ่งเราก็ต้องช่วยซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องขอบคุณทางทีมงานและผู้กำกับมากครับที่ช่วยทำให้พวกเราออกมาได้สมบูรณ์แบบ
อาดุมากเลยค่ะดุแบบสามารถร้องไห้ได้ทุกวัน แต่ว่ามันทำให้หนูรู้สึกว่าแบบละครเรื่องนี้มันสนุกมาก หนูก็รักอ่ะ
อะไรวะดุแล้วสนุกอะไร
อืม
ร้องอีกแล้ว
สนุกแต่ทำไมร้องไห้
โอ้ยไม่เอาแล้ว
อีกแล้วอะ
เรียกว่าละครเรื่องนี้นะครับฝากไว้เลยนะครับว่าจะได้เห็นทุกคนในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ครบทุกรสชาติ แล้วก็เป็นละครที่เราตั้งใจทำกันมาก ๆนะคะ